ตลอดระยะเวลาสามปีเราเรามีความรู้สึกหรือเรามีหลักฐานอะไรเพิ่มที่วันนี้เราจะเข้ามาหาทางเจ้าหน้าที่อะ
ก็ความจริงนิดๆหน่อยๆเองที่เราไปเจอ
อืม
แค่นั้นเองไม่มีอะไร
อืม
อ่ะหลายคนงงว่าทำไมเสี่ยถึงจำหน้าพี่โมได้ทั้งๆที่เป็นศพไปแล้ว
คุณ สัญชาตญาณการเป็นมนุษย์เนี่ยณเวลานั้นเนี่ย คุณแตงโมได้หล่นน้ำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วจะมีศพใครล่ะที่จะโผล่ขึ้นมาอีก
อื
<laughs> ใช่ไหมครับพี่ว่าจริงไหม
ม ค่ะ
มันเป็นหนึ่งในสิบสิบล้านนะที่จะมาโผล่อีกศพนึงขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมเออก็แค่นั้นเองปัญหาไม่มีอะไรครับ
เสี่ยค่ะแล้วเสี่ยเป็นอาสาหรือว่าช่วยเหลืออะไรแบบนี้มาบ่อยไหมคะ
คือไม่ใช่เป็นอาสาพอดีผมซื้อเรือมาลำหนึ่งไอ้ลำขาวสัจธรรมนะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ทีนี้เราก็มีอยู่วันหนึ่งเราก็คิดว่าอยากจะช่วยสังคมบ้างเพราะเรามีอุปกรณ์ใช่ไหมฮะ ผมก็เติมน้ำมันแล้วก็ไปหาแกเท่านั้นเอง
อืมค่ะ
แล้วบังเอิญ เขาเรียกว่าคนที่ไม่เคยซื้อหวยแล้วดันไปซื้อหวยถูกวันที่หนึ่งมาแล้วทำไง
อื
<laughs> แล้วพวกคุณก็
ม
แล้วพวก เอฟ ซี ทั้งหลายก็มามูลลี่ผม ไม่มีใครชมผมเลยว่าเป็นพลเมืองดี
อืม
อืม
วันนั้นมันมีอะไรดลจิตดลใจให้เราแบบ
ไม่มี โอ้
ตั้งใจอยากจะไป
อันนี้อันนี้ถ้าเล่าไปแล้วไม่รู้จะมีในห้องนี้จะมีคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งป่ะ
ค่ะ
ถือว่าเสี่ยได้แสดงความบริสุทธิ์
ลองเล่าก็ได้ค่ะลองเล่า
ลอง
ใจ
ก็ได้ค่ะ
ลอง
ลองเล่าเหรอ
ลองเล่าก็ได้ค่ะเห็นว่านั่งสมาธิใช่ไหมคะเสี่ย
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวเลยหนู
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวมันจะสับสนไปหมดมันจะมั่วไปหมดละ
เอาเอาความจริงจากปากเสี่ยดีกว่า
ความจริงเลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
คือคือเรื่องนี้ ถ้าใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่ว่าอะไรนะฮะ
ค่ะ
พอดีวันนี้มันเสาร์ บ้านผมมีโรงยิมมีสระว่ายน้ำ ทีนี้ผมเดินจากบ้านหลังใหญ่ ประมาณตีห้าผมตื่นตีห้าทุกวันนะฮะ เพื่อจะจะไปโรงยิมเนี่ย จะไปนั่งสมาธิตรงนั้นผมนั่งทุกวัน ในขณะที่เดินไปแต่ไม่ได้เกี่ยวกับนั่งสมาธินะ ในขณะที่เดินไปเนี่ยพอดีคุณแตงโมก็มาดลจิตดลใจเรา ผมก็ผมก็เอะขึ้นมาทันทีว่าเอ๊ะคุณแตงโมมาทำอะไร อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ว่ากันนะฮะใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ ทีนี้ผมก็บอกว่า <coughs> คุณแตงโมอ่ามาทำอะไร เอาอย่างนี้แล้วกันแต่เขาก็ไม่ตอบอะไรนะ ถ้าคุณ เดี๋ยววันนี้ผมประชุมเสร็จ เดี๋ยวผมจะเอาเรือลงไปหา ประมาณบ่าย นะฮะ ถ้าคุณอยากจะเจอผมให้ผมเจอง่ายๆสิ ไม่รู้คำนี้หลุดมาได้ไง
อืม
ถ้าคุณอยากจะเจอผมเนี่ย <coughs> ให้ผมเจอง่ายๆแค่แค่นั้นเอง นะฮะ และขณะที่ เอาแลมเอาเอาเรือลงจากแลม เอาเรือลงจากแรมเนี่ยเราก็ถามเด็กแรมว่า ตกลงเนี่ยถ้าเราหันหน้าไปทางรัฐสภาใช่ไหมฮะอยู่ที่จรัญเก้าสิบสอง ถ้าเราหันหน้าไปทาง ออกจากแรมเนี่ยไปเจอรัฐสภา เราก็ถามเด็กแรมว่า เอ๊ะเราจะออกซ้ายหรือออกขวาดี ผมก็ถามนะเขาบอกเฮีย
ครับ
ถ้าออกขวาเนี่ยไปไอคอน ไอคอนไม่มีหรอกเฮีย เอ๊ะเรานึกในใจไอ้บ้ามึงรู้ได้ไงวะ เออเขาคิดอย่างนี้นะในใจนะไม่ได้ว่าเขา
อืม
เขาบอกออกซ้ายเฮียออกซ้ายจะสถานเดียวเฮียเจอแน่ๆวันนี้ผมคิดว่าเฮียต้องเจอแน่ๆเอ้าไปกันใหญ่แล้ว เออวันนี้คิดว่าเราเจอ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องพูดอย่างนั้นเขาบอกให้ออกซ้ายไปทางพระรามเจ็ด
ครับ
โอเคเป็นเรื่องเป็นมาอ่าที่เราบอกว่า <coughs> ทำไมถึงเราเจอแตงโมเร็วขนาดนั้น นี่เป็นเรื่องเรื่องที่ใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่หาว่าผมโกหกหาผมเพ้อเจ้อก็ได้แต่ไม่เกี่ยวกับสมาธิไม่เกี่ยวกันนะฮะ ไม่เกี่ยวกันคนละเรื่อง
แต่ว่าเสี่ยนับถือคริสเตียนไหมคะ
ไม่ผมพูดล้วนๆโอ้ยพูดตั้งแต่เกิดแต่อยู่ในท้องแม่ก็พูดแล้วคุณเอ้ย
พุทธใช่ไหมคะอืม ค่ะได้เห็นกระแสที่มีคนบอกว่าอุ๊ยเสี่ยเสียงคล้ายๆคนที่พูดในคลิปว่าเอาเพื่อนมานั่งนี่ได้ได้เห็นข่าวนี้ไหมคะ
เอาเพื่อนมานั่งนี่อย่างนี้เหมือนไหม เอาเพื่อนมานั่งนี่
ขออีกทีได้ไหมคะขออีกขออีกที
เอาเพื่อนมานั่งนี่เหมือนไหม คล้ายไหมคล้าย
แอบแอบแอบนิดนึง
เอาเพื่อนมานั่งนี่คล้ายไหมคืออย่างนี้ ใครจะคิดยังไงกับผมใครจะว่าอะไรกับผมเนี่ยในสามปีที่ผ่านมาผมไม่ถือโทษโกรธ เพราะว่าสิ่งที่ทุกคนเนี่ย ว่าอะไรหรือกล่าวหาผมไม่ว่า หัวงอกหัวดำหัวล้าน หนุ่มแก่ ว่าผมตลอดแต่ผมก็ไม่ถือสามยกโทษให้ แต่การที่จะว่าใครอ่ะ ในสังคมที่แย่ๆอย่างอย่างตอนนี้นะถ้าเราจะว่าใครเนี่ยเราจะต้องมีเหตุผล มีเหตุผลก่อนเพราะเราต้องใช้ปัญญามนุษย์ทุกคน พระพุทธเจ้าท่านให้ปัญญามาแต่ละคนน่ะเหมือนกันหมด แต่ไม่ว่าเราจะใช้หรือไม่ใช้เท่านั้นเองถูกต้องไหมฮะ เราจะว่าใครสักคนหนึ่งเราต้องมีเหตุและผลแน่นๆเลยเราถึงไปว่าเขาได้ว่าคนนี้ดี คนนี้ไม่ดีไม่ดีเพราะอะไรต้องมีเหตุผลชี้แจงจริงนะ ว่าไม่ดีเพราะอะไร
แต่เสี่ยพอทราบ
อย่าไปคิดว่า เราวันนี้เราจะกล่าวหาใครก็ได้ แล้วเราก็ได้ผลประโยชน์ตามหลังมา เอาเอาความไม่ดีหรือเอาอะไรไม่ดีไปป้ายคนอื่นเสร็จแล้วเราก็ได้รับผลประโยชน์ไปอันนี้ผมว่าไม่ยุติธรรมในสังคม
ค่ะแต่แต่เสี่ยพอทราบไหมคะว่าการที่เราเจอศพแล้วไปจับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ดี เอ็น เอ เรามันจะไปติดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้คุณ ถ้าถ้าเรื่องนี้เราต้องพูดกันให้เข้าใจ
ค่ะ
ช่วงเวลาผมออกไปเนี่ยน้ำมันลงและแรงด้วย เรือผมอะไอ้ตรงท้ายเรือแม่ สัจธรรมฮะลำขาวอะ มีท้ายเรือตรงท้ายเรือเนี่ยเขาเรียกแพลตฟอร์ม นะแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะมีใบพัดอยู่ทั้งหลังแพลตฟอร์ม ตอนนี้น้ำมันลงแรง แล้วเราจอดเรือแล้วเนี่ยเราแตงโมกำลังจะไหลเข้าตรงท้ายท้องเรือผม
อืม
ผมไม่ใช่จับ ผมล้าง
อืม
ต้องใช้คำว่าล้าง ล้างเพื่อแกเนี่ยไม่ให้เข้าไปข้างใน
อืม
แพลตฟอร์มเป็นปนเป็นเมตรอะนะ ล้างแกเพื่อไม่ให้เข้าไปข้างในไม่ได้จับ
ค่ะ
แล้วใครบอกว่าที่ไปแหงนหน้าแหงนเนอร์ ไอ้นั้นมันบ้า
อืม
มีมีมีเห็นไหมมีเห็นรูปไหมว่าผมจับแหงนหน้า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเออแล้วก็พูดไปเรื่อยไอ้เชือกม้าเชือกเม้อบ้าบอคอแตกวันนี้จริงๆแล้วผมไม่ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์นะเมื่อกี้นี้ขอโทษนิดนึงนะที่โกหกกันไปหน่อย
แล้ว
<laughs> ขอโทษขอโทษ
แล้วในเรือมีเชือกไหมคะในเรือเรา
มีสิฮะคุณ
เอามีเชือกใช่ไหมคะ
คุณ
ค่ะ
คุณอย่าลืมนะคุณออกจากบ้านคุณต้องใส่เสื้อผ้าเรือก็ต้องมีเชือก
อืม
แต่ถ้าเรือไม่มีเชือกเนี่ยเขาเรียกว่าเรือเหรอแล้วจะผูกอะไรกันที่ไหนแล้วคุณ
อืมแต่เราไม่ได้เอาเชือกไปมัดศพอะไรเลยใช่ไหมคะมีไหมคะ
ขอโทษที่ต้องเอ่ยนามคุณไทยนิดหนึ่งคุณไทยมาบอกตอนหลังว่าไอ้เชือกเส้นนั้นที่มีปัญหาอยู่เป็นปีๆเขาบอกเป็นเชือกของลูกน้องเขาเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆลูกน้องเขารู้ตั้งแต่ทีแรกว่าเชือกเส้นนั้นน่ะเชือกที่ผูกม้าอะไรอ่ะเป็นเชือกของทางเขาเอง
ค่ะ
ไม่ใช่ผม
อ่า
ผมก็เป็นแพะสองปีกว่าสามปีแต่ไม่เป็นไร
ค่ะ
ไอ้แพะอย่างผมแพะภูเขาไม่ใช่แพะผู้ราบ
ค่ะมันมีประโยคนึงที่เราบอกว่าเอามือตัดเชือกหรือว่าเอามือจับเสื้อ เราพูดประโยคนั้นประโยคไหนกันแน่คะ
ไม่ได้พูดเลยตอนนั้นจับตอนที่ที่เจอเนี่ย ที่ที่เวลาวิ่งหาอยู่พวก ร่วมด้วยช่วยกันยังไม่มา
ค่ะ
ผมก็เห็นจริงๆแล้วเนี่ยในกรณีนี้มันรายละเอียดมันเยอะเนาะ แต่ถ้าเราพูดเป็นแบบคุณจะสัมภาษณ์สักห้านาทีสิบนาทีแล้วก็เอา เอาคำพูดของไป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 ขยายฟาร์มเนี่ย ผลสุดท้ายเดี๋ยวก็ เอฟ ซี ก็มามูลลี่ผมอีกอะอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวผมก็จะตกอยู่ในนรกเหมือนเดิม
อืม
นี่เพิ่งขึ้นมานะเนี่ย
สองปีที่ผ่านมาแล้ววันนี้เดินทางมาพบเจ้าหน้าที่มีความกังวลเรื่องไหนไหมครับ
ไม่มีจะกังวลทำไมอ่ะก็เราเราไม่ได้ทำอะไรผิดคุณจะเรียกมาอีกร้อยครั้งก็ได้อีกสิบปีคุณจะเรียกผมมาก็ได้ผมก็จะให้การตามเดิมเหมือนกันอย่างเงี้ย
แต่วันนี้แปลว่ามีข้อมูลใหม่ๆมาเพิ่มให้
ไม่มีใหม่ครับผมให้ทางสน.นนทบุรียังไงก็อย่างนั้นแต่ถ้าทาง
อืม
ดี เอส ไอ เขาเรียกมาก็ ก็เป็นพลเมืองดีทั้งทั้งที่เป็นพลเมืองดีก็จะเรียกมาก็เรียกมาไม่เป็นไร
อืม อืม
แต่ผมไม่มีข้อขัดแย้งกับใครอ่ะ
ครับ
ใครจะยังไงก็ช่างผมให้ เขาเรียกอโหสิทุกคนนะที่ที่จะว่าผมอะไรผมเนี่ยไม่เป็นไร เขาบอกว่าในสังคมเราทุกวันนี้เนี่ย คนที่ทำดีอยู่ยาก <laughs> ใช่ไหมเออไม่เคยได้อยู่ในหน้าไอ้ไม่เคยได้อยู่ในสายตาพวกเราหรอก
ค่ะ
เออทำไม ตั้งแต่เกิดเรื่องมาสามปี ผมอยากจะถามหน่อยนักข่าวนะทั้งหมดเนี่ย ผมดูดูในไลน์หรือดูใน YouTube TikTok พวกนี้เนาะ ผมนับดูแล้วไม่เคยเกินห้าคนนะที่คนชมผมอะ แต่ไม่ต้องการรับคำชม แต่ไม่จำเป็นต้องมา อะไรเขียนว่า นายสมพงษ์สุนทรพรวาที ผู้จัดการกรรมการบริษัทบางกอกโรลเลอร์ไอ้พวกนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ต้องใช้สามัญสำนึกนะคุณ คนที่มีการศึกษาคนที่มีปัญญาเขาไม่ทำกันอย่างนั้น ใช่ไหมฮะ อย่างเงี้ยผมทั้งทั้งที่ผมไม่ผิดผมผมเป็นคนอุทิศช่วย ช่วยส่วนรวมอ่ะ แล้วคุณไปคิดผมอย่างไอ้คุณไปเขียนผมอย่างนั้นแล้วก็อยู่ในรูปอ่ะ
อืม
แล้วให้คนอื่นเข้าใจผมอ่ะยังไงใช่ไหมฮะวันนี้ผมกลับไม่สัมภาษณ์เลยนะเนี่ยนี่ยาวแล้วนี่ยาวแล้วนี่ชัก
ครับ อืมอืมอืม
ขอขออีกนิดนึงได้ไหมคะเสี่ยว่าตอนที่
ได้ทั้งวันฮะคุณ
โอเคตอนที่เราเจอร่างของพี่โมค่ะเรารู้สึกว่าเอ๊ะผิดปกติจากศพจมน้ำไหมคะ
ขอโทษนะผมไม่เคยเจอหน้าคุณโม
อ๋อ
ไม่เคยเจอหน้า
ค่ะค่ะ
นะฮะเจอแต่ตรงตรงตรงท้ายตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรหลังท้ายทอย
ท้ายทอย
ท้ายทอย
ท้ายทอย ไหล่ไปถึงสะพแก้มก้น
ค่ะ
เขานุ่งทีสติงอยู่
ค่ะอืม
อืม
แล้วไอ้ตรงท้ายทอยอ่ะ
โอเคได้ไหมครับน้องเนาะเดี๋ยวพี่แค่นี้ก่อนให้เจ้าหน้าที่ทำงาน
อ่า
ขอขอคำ
ครับครับ
ตรง
ขอขอให้จบได้ไหมคะประโยคนี้นิดเดียว
เพราะว่าเดี๋ยว
ตรง
เล่าให้จบนิดนึงค่ะ
จะได้ต่อ
ตรง
ตรงนี้
เอ่อตรงตรงท้ายทอยเนี่ยตรงท้ายทอยตรงนี้นะฮะ
ตรงท้ายทอยลักษณะเป็นยังไง
ต้องให้ละเอียดหน่อยนะเดี๋ยวเขาจะไปว่าผมอีกนะ
ครับครับ
ตรงท้ายทอยเนี่ยมีเปิดขี้โคลนยังใหม่อยู่เลยแล้วช่วงนั้นประมาณบ่ายโมง
อืม
แต่ถ้าท้ายทอยเปิดขี้โคลนอย่างนั้นนะยังใหม่แสดงว่าแกเพิ่งขึ้น แต่ถ้าแกขึ้นมาไม่เกินสักสิบห้านาทีท้ายทอยตรงตรงขี้เลนนั่นนะเป็นขี้เลนนะ ขี้เลนเหมือนกับแกไปโดนอะไร เป็นขี้เลนมันจะแห้ง
โอเคนะครับเนาะไป
โอเคนะเอาแค่นี้ก่อน
อ๋อถ้าเกิดขึ้นมานานแล้วมันจะแห้งอันนั้นมันยังเปียกอยู่
คำให้การในโลกออนไลน์ไปให้ให้อยู่ในสำนวนของเจ้าหน้าที่ก่อน
ใช่ใช่
อืมอืม
ที่ยังไงก็
แล้วแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยค่อยเต็มที่ครับ
ยังไงก็ฝากคนที่
ครับ
ที่คิดว่าหรือเข้าใจว่าผมไม่ดีหรืออะไรก็ไม่เป็นไรนะวันนี้ผมมาที่นี่เนี่ย ก็ให้อภัยทุกคน เพราะว่าเราในสังคมทุกวันนี้เราก็ต้องช่วยกันนะ คนดีต้องมีที่ยืนแค่นั้นเองฮะ ครับโอเคครับ
โอเคขอบคุณ
กรณีที่มี
ขอบคุณ
ครับ
คนบอกว่าเราลากศพมานี่เราอยากจะชี้แจงยังไงคะ
มากครับ
น้องน้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องค่อยยาวครับน้องครับ
<laughs>
ไม่เป็นไรครับน้องเดี๋ยวมันจะเป็นคำให้การในโลกออนไลน์ครับน้องไม่เป็นไรเดี๋ยวให้อยู่ในสำนวนเจ้าหน้าที่ก่อนเดี๋ยวหลังเขาสัมภาษณ์เสร็จเดี๋ยวน้องค่อยเต็มที่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวทำไปทำมาจริงๆจริงๆแล้วผมขอโทษนะพี่ผมไม่ต้องการให้สัมภาษณ์เลยนะขนาดผมยังโกหกพี่ก็เลยว่าผมไม่ใช่คุณสมพงษ์
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคครับ มันมันจะเยอะไปครับโอเค
โอเค
ขอ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเสี่ย
คุณ อย่างโง่ไปเลยถ้ามีใครลากใครมาเนี่ยมันจะต้องเป็นรอย
อืม
ในน้ำขนาดนั้นน่ะอุ้ยคุณถั่วงอกใจไตหา
อืม เสี่ยเสี่ยพงศ์ขอ
โอเค
เออ
ขออนุญาตอันนี้คือฝ่ายเราเราไปจี้มาใช่ไหมหรือว่า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ฝายพอดีผมโกนหนวดแล้วมันมีมันมันบาดแล้วมันเป็น
มันบาด
อ๋อ
เลือด
อ๋
โอเคครับ
ข้างอยู่ตรงนั้น
อืมอืมโอเคโอเคเดี๋ยวชาวเน็ตจะได้แบบว่าโอเคคนเดียวกันนะอะไรโอเคครับขอบคุณครับ
อโอเค ขอบคุณค่ะ
<laughs> แต่ผมขาวไปหน่อยนะสามปีแล้ว
โอเค
ผอมลงด้วยนะเสี่ย
ผอมลงล่ะ
ใช่
มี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 แฟนเยอะ
อืมค่ะ